เป็นเจ้าของ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเต็มพิกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th กับแคมเปญ You Drink Don't Drive สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับแฟนๆแมนยูแต่ทุกคนครับอยู่ในวิดีโอข่าววันพุธที่ 24 มกราคมของแมนยูสู้ตายนะครับนำเนื้อหา ภายในทีมมาฝากการข่าวซื้อขายเล็กน้อยแล้วก็เรื่องของบอร์ดบริหารนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ขอบคุณมากครับ เรื่องแรกผมอัปเดตไปในช่วงเช้าที่โพสต์ community นะครับใครที่ติดตามแมนยูสู้ตายก็สามารถเปิดมาเจอกันได้ใน โพสต์ community เหมือนกันหรือโพสต์ชุมชนที่เราเรียกกันง่ายๆก็จะอัปเดตเป็น text หรือว่าเป็นข้อความไว้ก่อนถ้ายังไม่สะดวกทำวิดีโอนะครับ ก็แมนยูเต็ดปล่อยแดนกอร์มิดฟิลด์ดาวรุ่งเนี่ยไปที่พอร์ตเวลเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการปล่อยยืมตัวดาวรุ่งอีกคนหนึ่งไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์พอร์ตเวลเนี่ยเป็นทีมระดับลีกวันครับแล้วแดนกอร์ก็น่าจะ ได้ลงเล่นต่อเนื่องค่อนข้างแน่เพราะว่าเป็นขุมกำลังที่ ถูกวางให้เป็นตัวหลัก ก็อยู่ที่ผลงานหลังจากนี้แล้วว่าจะช่วยพอร์ตเวลได้ดีแค่ไหนครับซึ่งใครจำมาได้แดนกอร์เป็นนักเตะที่เทนฮากชอบมากคนหนึ่งฝีเท้าไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่า คอบบี้ไมนูเลยแต่ว่าโอกาสที่ลงเล่นดูจะน้อยกว่าก็เลยต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนแล้วก็ต้องรอโอกาสกลับมาสู่ทีมในช่วง pre-season นะครับเขาลงเล่นไปในเกมชนะคริสตัลพาเลซในลีกคัพชนะ 3-0 เกมนั้นลงเป็นสำรองแล้วก็มีอีกหลายเกมที่ลงเล่นหรือมีส่วนร่วมด้วยโดยเฉพาะการเป็นตัวสำรองอยู่ที่ม้านั่งนะครับ อีกหนึ่งฝั่งขาออกที่เชื่อมโยงกับนักเตะของพวกเราก็คืออารอนวิสซาก้าตอนนี้เนี่ยอัลนาเซอร์ทีมดังในซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นทีมของคริสเตียโนโรนัลโด หวังจะดึง แบ็คขวาของยูไนเต็ดไปร่วมทีมครับเตรียมจะยื่นข้อเสนอเข้ามาให้บิสซาก้าเนี่ยพิจารณาเช่นเดียวกับเอเย่นของนักเตะแล้วก็ลุ้นว่าทีมจะปล่อยหรือเปล่ารายงานนี้มาจาก เทเลกราฟซึ่งเป็นสื่อระดับสูงของอังกฤษครับอัลนาเซอร์ดูจะสนใจบิสก้าเป็นพิเศษเลยเพราะว่าสัญญากำลังจะหมดลง ในช่วง ฤดูกาลหน้าครับแมนยูแต่ใช้ออปชั่นขายไปอีก1ปีถ้าขายเนี่ยก็จะมีเงินเข้ามาเล็กน้อยแต่ว่าดูแล้วเทนฮากน่าจะเก็บไว้ก่อนครับเพราะขุมกำลังมีค่อนข้างน้อยในตำแหน่งแบ็คขวาคือดาโลกับวิสซาก้าและวิสซาก้าช่วงหลังเนี่ยไปเล่นแบ็คซ้ายด้วยผมก็ยังมองว่าโอกาสที่จะอยู่กับทีมยังมีมากกว่าแต่ถ้าไปถึงซัมเมอร์แล้วไม่แน่ครับเพราะว่า เขาอาจจะต้องพิจารณาถึงการย้ายทีมเหมือนกันถ้าแมนยูไนเต็ดดึงแบ็คใหม่เข้ามามีข่าวกับดุมฟรีฟิมปงหลายๆคนนะครับของอินเตอร์แล้วก็เลเวอร์คูเซ่นซึ่ง2คนนั้นน่าต้องรอช่วงซัมเมอร์ มาดูดีลฝั่งขาเข้าที่ยังต้องตามต่อในช่วงท้ายตลาดยังไม่ได้ปิดโอกาสไปซะทีเดียวครับหลายคนอาจจะชอบหลายคนอาจจะไม่ชอบเสียงค่อนข้างจะ แตกต่างและหลากหลายกับดีลนี้ก็คืออเล็กแม็กซิมชูโบมาติงที่สัญญากับไบเยิร์นมิวนิกเหลือ6เดือนสุดท้าย มีรายงานจากเจเกตไทบอสครับนักข่าวอิสระบอกว่ายูไนเต็ดกำลังพิจารณายืมตัวแม็กซิมชูโบมาติงใน ช่วง6เดือนต่อจากนี้ครับพวกเขาเชื่อว่ากองหน้าตัวเก่าเนี่ยมีประสบการณ์สูงและสภาพร่างกายยังพอใช้ได้ที่จะเป็นประโยชน์กับทีมในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง ถ้าดูขุมกำลังของแมนยูไนเต็ดที่จะต้องลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนนี้นะครับในพรีเมียร์ลีกลิสต์ A หรือลิสต์หลัก 25 คนยูไนเต็ดมีโควต้าว่างค่อนข้างเยอะเลยครับก็ปล่อยดอนิฟาเบกไปที่แฟรงก์เฟิร์ตยืมตัวเรียบร้อยซันโชไปดอร์ทมุนด์ยืมตัวเรียบร้อยเช่นเดียวกับเลกิลอนเนี่ยกลับไปอยู่ที่สเปอร์แล้วก็ตอนนี้ถูกปล่อยยืมไปเบรนท์ฟอร์ดถ้าผมนึกออกตอนนี้ก็ว่างอยู่3ที่ครับที่สามารถจะ ลงทะเบียนได้เพิ่มเติมเข้ามาแต่ด้วยกฎ Financial Fair Play ที่บีบอยู่ทำให้ยังเซ็นสัญญาถาวรนักเตะไม่ได้แล้วก็ยังไม่สามารถจะใช้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้การเล่นดิวยืมตัวเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ว่าบอร์ดบริหารและก็เทนฮากจะตัดสินใจร่วมกันอย่างไร มาดูอีกหนึ่งดีลที่เชื่อมโยงกับการย้ายเข้ามาครับรายงานจากเจอร์เกตไทบอสนักข่าวอิสระบอกว่าแมนยูไนเต็ด สนใจและเป็นแฟนตัวยงของมาคัสเอ็ดเวิร์ดกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอน ที่อาจจะเข้ามาแก้ปัญหาในเกมรุกฝั่งขวาได้แทนตัวนี้ที่ฟอร์มไม่ดีนะครับตอนนี้เนี่ยราคาที่ถูกประเมินไว้คือ30ล้านปอนด์และไม่น่าจะแพงกว่านั้นในช่วงซัมเมอร์ก็อยู่ที่ยูไนเต็ดจะเดินดีลหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีกระแสแล้วว่าบอร์ดบริหารแล้วก็เอริกเทนฮากยังไม่ค่อยพอใจกับฟอร์มของอันโทนีเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมากับราคา86ล้านปอนด์หรือ100ล้านยูโรนะครับซื้อมาแพงมากๆแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับปีกขวาหลายคนทั้งไมเคิลโอลิเซ่ก่อนหน้านี้มาถึงมาคัสเอ็ดเวิร์ด มาดูข้อมูลของเอ็ดเวิร์ดกันเล็กน้อยครับเขาเคยเป็นเยาวชนของสเปอร์ครับแต่ขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ไม่ได้เล่นกับชุดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ถูกปล่อยยืมไปที่นอริชแป๊บหนึ่งเช่นเดียวกับเอ็กเซลเซียร์แล้วก็ ย้ายมาที่โปรตุเกสกับทีมวิกตอเรียก่อนจะมาอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนในปี 2022 ตอนนี้เนี่ยลงเล่นฤดูกาลปัจจุบันไป 16 นัดครับในลีกยิงไป 4 ประตูและเขาก็เคยติดทีมชาติอังกฤษ ชุดเล็กมาทุกชุดแล้วครับ U16 17 18 19 20 แต่ไม่เคยติดชุดใหญ่นะครับก็ถือเป็นปีกตัวจี๊ดจ๊าดคนหนึ่งแล้วก็เล่นได้หลากหลายรูปแบบเดี๋ยวต้องรอดูว่ายูไนเต็ดจะเดินดีลจริงหรือเปล่าซึ่งอายุ 25 ปีก็ยังอยู่ในจุดพีคอยู่ครับสามารถเล่น กลับมาในลีกสูงสุดของอังกฤษได้ เรื่องของบอร์ดบริหารยังน่าสนใจเหมือนเดิมครับ หลังจากมีการประกาศแต่งตั้งโอมาเบรดาเข้ามาเป็น CEO คนใหม่ที่จะทำงานในช่วง ซัมเมอร์นี้นะครับ รายงานจากปีเตอร์ฮอลล์ครับ นักข่าวของรอยเตอร์บอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยมีแผนในการปรับ เปลี่ยนครั้งสำคัญในเรื่องของการทำงานด้านบน โดยหวังจะทำให้ทัดเทียมหรือว่าเท่าเทียมกับแมนซี่ครับก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ไม่ต้องการจะจ่ายค่าตัวที่แพงเกินไปมีตัวเลือกที่เหมาะสม แล้วก็จัดวางเรื่องของเม็ดเงินให้อยู่ในระดับที่สมดุลใช้งานได้ยาวๆ ไม่เจอกับปัญหา Financial Fair Play นะครับ โดยเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยเจาะจงไปที่การโน้มน้าวแดนแอชเวิร์ธจากนิวคาสเซิลเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาให้ได้ในทีมบริหารชุดใหม่ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เพราะตอนนี้ชื่อของแอชเวิร์ธดูจะแรงเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับ แล้วก็อาจจะติดต่อไปที่พอลมิเชลเหมือนกันให้มาเป็นส่วนของ Recruitment หรือดูแลการพัฒนาระบบสรรหาบุคลากรหรือว่า Head of Recruitment ครับ ที่เชื่อมโยงอยู่ตอนนี้ หลายๆคนน่าจะได้เห็นรูปภาพที่พี่อ้ำเอาขึ้นในฟุตบอลจีเนียสเมื่อวานในเลดคาเฟ่ไปแล้วนะครับ ก็เป็นขุมกำลังบอร์ดบริหารที่หลายคนอยากได้กันนะครับเซอร์จิมเรดคลิฟอยู่ด้านบนสุด บอร์ดบริหาร 2 คนเซอร์เดฟเบลฟอร์ดกับชองโค้ดบอง เบอร์ด้าทำหน้าที่เป็น CEO แดนแอชเวิร์ธเป็นผู้อำนวยการกีฬาครับ แล้วก็พอลมิเชลเป็นหัวหน้าฝ่ายสรรหา ถ้าขุมกำลัง 6 คนนี้ ดูจะเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆแน่นอน แต่ไม่รู้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าครับ สุดท้ายวัดกันที่ผลงานครับ ถ้าเกิดเราคาดหวังกันแล้ว แล้วผลงานไม่เป็นไปตามเป้าก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปอีก ซึ่งบุคลากรเหล่านี้มีความเชี่ยวชาญแน่นอน ถ้าดูจากประวัติที่หลายๆคนทราบกันมานะครับ อีกหนึ่งเรื่องของบอร์ดบริหารที่ต้องบอกว่าแฟนๆ น่าจะประทับใจแน่นอนครับฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยรายงานว่า โอมาเบรดาทีมบริหารชุดใหม่ จะไม่อนุญาตให้นักเตะที่ซื้อเข้ามาเนี่ยทำงานหรือเล่นกับทีมเกิน 1-2 ปีถ้าผลงานไม่ดีพอนะครับเขาจะปล่อยออกไปเลย เป็นการตั้งคำถามกับการเซ็นสัญญาต่อสัญญาหลายๆคนในช่วงก่อนหน้านี้ว่าเป็นเหตุผลที่ดีจริงหรือเปล่าที่เหมาะสมกับทีมหรือเปล่านะครับ ในยุคเอ็ดเวิร์ดแมนยูแต่ต่อสัญญานักเตะค่อนข้างง่ายครับและให้ค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงเลยทำให้โอกาสการย้ายทีมไปทีมใหม่เนี่ยยากขึ้นเพราะว่านักเตะไม่อยากย้ายด้วย และไม่ต้องการรับค่าเหนื่อยน้อยลง อีกทั้งแรงจูงใจในการเล่นก็น้อยลงไปด้วยครับ ไม่สามารถจะยกระดับฟอร์มได้เพราะว่าคุณก็กินค่าเหนื่อยสบายๆมีเงินใช้อย่างแน่นอน เรื่องนี้น่าจะรับการแก้ไขเพราะต้องเร่งฟอร์มให้ได้ใน 1-2 ปีครับ แล้วก็เหมาะสมกับค่าเหนื่อยที่ทีมจ่ายไป มาดูเรื่องขุมกำลังภายในทีมครับคริสวิลเลอร์จาก Daily Mail รายงานว่าไม่ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่หลังจากนี้แต่เทนฮากจะส่ง เอาไทเบนดีผู้รักษาประตูชาวตุรกีลงเฝ้าเสาในเกมเจอกับ นิวพอร์ตเคาน์ตี้วันอาทิตย์นี้แน่นอนครับ โอนาน่า หลุดเป็นตัวสำรองในเกมเมื่อคืนที่แคเมรูนเจอกับแกมเบียนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะกลับมาช่วงนี้หรือว่าช่วงปลายสัปดาห์เทนฮากจะเลือกใช้เบนดีและให้โอกาสผู้รักษาประตูคนใหม่ของทีม ส่วนสิ่งที่หลายคนรอคอยคือขุมกำลังที่จะกลับมาพร้อมสมบูรณ์ติดเครื่องพาทีมผลงานดียาวๆในช่วงหลังปีใหม่นะครับก็มีภาพ ที่หลายคนอยากเห็นแล้วนะเป็นข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนผีรู้สึกใจชื้นมากขึ้นก็คือแฮร์รี่แม็กควายกลับมาซ้อมได้แล้วเช่นเดียวกับลุคชออยู่ในขุมกำลังซ้อมรวมกลุ่มกับเพื่อนๆครับแต่ยังไม่แน่ชัดว่าทั้งสองคนจะพร้อมในเกมเจอกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้วันอาทิตย์นี้หรือเปล่าซึ่งน่าจะอีกไม่นานในการกลับมาเล่นตัวจริงให้กับทีมนะครับเทนฮากยังแทบไม่ได้ใช้ขุมกำลังแผง back four และก็ผู้รักษาประตูแบบครบถ้วนตัวจริงทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่แม็กควายก็เจ็บไปลิซานโดเพิ่งจะกลับมาวารานเพิ่งจะฟิตกลับมาเหมือนกันแล้วแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็มีการสลับตำแหน่งเพราะว่าลุคชอเจ็บไปก่อนหน้านี้เช่นเดียวกับกองกลางคอบบี้ไมนูกับคาเซมิโร่กำลังรอการประเดิมสนามร่วมกันด้านบนอันโตนี่ยังฟอร์มไม่ค่อยดีครับกานาโชก็กำลังเร่งฟอร์มและโชว์ผลงานให้ดีขึ้นในช่วงหลังก็มีการขับไปยืนด้านขวาบ้างเช่นเดียวกับแรชฟอร์ดที่ยังน่าเป็นห่วง และสมุทรไทลุนเริ่มยิงได้ต่อเนื่องแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นช่วงที่ดีในช่วงปลายเดือนนี้ของทีมก่อนจะเล่นกับวูฟในช่วงต้นเดือนครับมี2เกมต่อจากนี้คือเกมเจอนิวพอร์ตเคาน์ตี้แล้วก็วูฟต่อด้วยเวสต์แฮมนัดที่3แล้วก็ แอสตันวิลล่าครับติดตามมาพร้อมกันที่แมนยูสู้ตายครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้อยู่แต่ทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ